ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ ตู้ขายอาหารปลาหยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์นะครับ ผมจะสาธิตเป็นหยอดเหรียญก่อนนะครับ10 บาทครับเอากระป๋องวางครับ10 เหรียญ10นะครับ
ขอเจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในครั้งนี้ ขอให้สุขกายสบายใจคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
นี่ครับ
อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ร่ำรวย ร่ำรวย ตลอดกาลนานเทอญ
ครับต่อไปจะเป็นหยอดแบงค์นะครับเอาเรากระป๋องวางนะครับ แบงค์20ครับ
ขอเจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในครั้งนี้ ขอให้สุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ร่ำรวย ร่ำรวย ตลอดกาลนานเทอญ
ครับเราสามารถปรับอาหารได้นะครับ จะให้ออกมากออกน้อยได้ครับผมจะสาธิต อีกครั้งนะครับเป็นหยอดแบงค์ครับอีกครั้งนะครับ
ขอเจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในครั้งนี้ ขอให้สุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ร่ำรวย ร่ำรวย ตลอดกาลนานเทอญ
นะครับท่านใดสนใจนะครับ 082-850-0097 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 082-850-0097 ตู้ขายอาหารปลานะครับ